สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสัสิธรอ่อนโพเตีย ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสายบุรี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนำเสนอมุมมอง สะท้อนความสำเร็จในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้ประกอบการให้กับผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรมวิทยาลัยได้มีการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณ การจัดหาทรัพยากร การอบรมพัฒนาและการเสริมสร้างให้นักเรียนนักศึกษามีทักษะในเรื่องของการทำแผนธุรกิจ รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายภาคธุรกิจและชุมชน เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษา ที่มีผลการประเมินศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาระดับ ห้า ดาว จากธุรกิจน้ำพริกบูดูทรงเครื่อง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ผู้เรียนสามารถเขียนแผนธุรกิจ พัฒนาผลิตภัณฑ์ และนำเสนอผลงานได้อย่างมั่นใจ นำไปสู่การต่อยอดประกอบธุรกิจได้จริง โดยการจำหน่ายสินค้าในรูปแบบที่หลากหลาย สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพสายบุรีได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะ วิทยาลัยการอาชีพสายบุรีก็ยังมีคงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลักดันให้การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะความรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการอย่างครบวงจร กล้าคิด กล้าทำ สามารถสร้างธุรกิจของตนเองได้จริง ประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้ามาเรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมกับศูนย์ ผ่านการอบรม เสวนา การให้คำปรึกษา ส่งเสริมการสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ในครัวเรือน ชุมชนนะคะ มีความเข้มแข็งจากการทำงานร่วมกันกับสถานศึกษา โดยเฉพาะในด้านการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การสร้างเครือข่ายทางการตลาด สังคมได้รับประโยชน์จากการที่มีเยาวชนได้มีทางเลือกในอาชีพ ลดปัญหาการว่างงาน และสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นในท้องถิ่น ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ต้องเกิดจากความร่วมมือของผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษา หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนผลักดัน และเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพสายบุรีให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ในเส้นทางของการเป็นผู้ประกอบการในยุคดิจิตัลต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ